เดินสายมาเหนือใต้ บอกเคยฮักผู้ใด ได้เพียงเว้าผ่านผ่าน ละมาพ่อนุ่มมุกดาหาร นอนบ่หลับกินบ่ได้ อะไรอายบัดทางเดิน นอนหลับหลับหัวใจนางอยากเรียกเอินห้องหาพี่อยากหนีตาม มุกดาหารเมืองงามข้ามแม่โขงสัญญา น้อง สวัสดีค่ะ
นางเอกสาวประจำทีมงานครับบิ๊กกี้ศรีนานวล งามเป็นอาญาณ
พอๆกระโดดกับผู้ให้ให้เกาอยู่
กลับจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร คุยกับน้องตั้งนานกลับมาถึงบ้านนอนซึมเป็นปี ไม่เป็นอันกินและอันนอนเลยพี่รักษาอย่างดี แต่ใจน้องมันยังเหีย โอ้เมืองมุกทินงามพี่ชวนน้องข้ามฝั่งโค้งนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือที่มันด้อยค่ารักษาความเค็มจุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเล่ม ให้รักแก้มเต็ม อย่ามีวี่แวววาวแวง สวัสดีค่ะ
ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ หัวใจเฮียนั้นเป็นแบงหัวใจเฮียนั้นเป็นแบงพี่เอ๋ยเก็บไว้ให้แน่อย่าให้ไผยืมต่อแท้ๆใจน้องเป็นหน่วยเดียวอย่าให้เบี้ยวคือหน่วยบักแต่หัวใจแพ้ขามันเป็นผ่านเฮียลงห่านขายก๋วยเตี๋ยวพี่ตั้งแต่เมื่อนั้นเก็บไว้แน่เด้ เชะเชะเชะ กราบจากวันแข่งเรือหัวใจน้องเฮียที่มุกดาหาร ตอนที่น้องนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวของพี่คนดีแรกเจอจะนอนกลางวันฉันก็ยังละเมอถ้าหาไม่เจอพี่จะต้องตายแน่นอน ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องสุภูสุคน เออเข้าสู่บรรยากาศร้านตุ้มโฮมของเฮาเปิดร้านช่วงนี้เป็นมื้อแรกว่าเถอะ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดน้ำเด้อค่ะเด้อ มวนลูกเดียววันนี้มวนลูกเดียว ทุจ้า สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคน เมื่อนี่บ่แมนบิ๊กกี้ศรีนานวลเด้
เอา
มีซื้อไม่แล้ว
โอ้เปลี่ยนซื้อไหมเตี่ย
จ้าเปลี่ยนซื้อใหม่
ซื้อมาจากไหน
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
อ่า
บนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพระยานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้เด เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง
ห่วย
โอ้
เดี๋ยวดักกบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้หมูสิงกินไต นีโมก็กลัวจนตัวสั่นแล้วจึงว่าจะลั่นเร็วพันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคสักที่ไหนให้ไปเมืองไทยถึงจะได้เจอเจอ พวน
ปาดซื้อคือเงี้ยวนะครับ
ฮิโนกิ เอียงก่อใหญ่ เจ้าล่องเอาบ่
โอ้ย
ล่องเอาบ่ข่อยสิจ้าง
ซื้อหยังไม่เย้าเนี่ยบิ๊กกี้
เสื้อเง่าพวดบ่อ้าย
เย้าซื้อไว้ไหนก่อนที่แรก
ฮิโนกิ
ฮะ
ฮิโนกิ
ขึ้นต้นมันวางไหน
ฉันมีนามว่าฮิโนกิ
แมนอยู่บ่
เอามันวางไหนสัน
ฉันฉันมีนามว่ามิยาบิบ่แมนบ่
บ่
โอ้ย
ฮะ
ไก่ฮิโน
คนละแผ่นคนละแผ่น
ฮิโนกินั่นละอ้าย
คนละแผ่นคนละแผ่น
บ่แมนบ่
มันคนละแผ่น
เป็นจังไดพี่น้องแซ่บบอนะอยู่นะกินเขาก็เปิดร้านไม่แม่นบ่อ้ายมื้อนี่
โอ้ ว้ายเขาก็เปิดไม่
บ่
เปิดไม่ตัว
เออ
เขามาเปิดไม่หลายรอบแท้
เปิดรอบแรกอันนี้เปิดไม่รอบสอง
ที่
เออ
แนวกินอาจที่ยังบ่เขาที่เขาทางปานไหน
เออ จังว่าคือ
เออ
แม่ครัวเฮากับฮอกก็มาประจำการ
โม
สุดยอด
เออ
วางปิดโควิดแล้วก็ตั้งวงคือกัน
โอ
วงหยัง้
วงไพ่
ว้าย
ไว้
แม่ครัวเฮาเรียนไพ่เก่ง ไปจังไหนแม่ คือนางเบิง
อีแม่เรามาสัมมนาตัว
ตี ซุมเจ้ามากินเราไปตาแซ่บคักแต่ใหญ่ ก็ไม่จิ้มจักแก้วเนี่ยเอา เอามาทวงกินคักเถอะ
บิ๊กกี้
ใครเว้า จ้า
เพิ่นเพิ่นขอเพลงมา
เพลงใดอ้าย
ว่าให้บิ๊กกี้ล่ำมาสั่น
หาล่ำอีหยัง
ล่ำซีอย่าร้องไห้
หวย
ใครคือว่าเคยได้ยินใครเว้าเรียนซื้อได้ยาย ขัดเย็นมากก็จะเย็นซื้อเอาในพันมานำเน่ เอามาขออยู่ขอกินเป็นกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะ
เออนั่นดิมาแล้วพอดีแต่โอ้โอ้โอ้รับรางวัลรับรางวัล
อุ้ย ขอบคุณค่ะอุ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีอีน้องเคยเนาะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวจิ้มแก้วนี้ก่อนเด้อ
เออ โอ้
โต๊ะนี่ก็เป็นตาเสียบโต๊ะไหนจะแก้วเนี่ย
ว้าย ว้ายทำเมื่อล้านในสิเมื่อใดบลาบิกกี้
มาทวงอยู่ทวงกินคักแต่เนาะ อิหยังก่อใหญ่ โอเค
เอา
อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซี่นำกันมาหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหล่นมาได้ตั้งเก้ากำกำของคอยละหมอยพงบ่ทันกันเอาน้ำมันดอกคอยท่าพงมากคือขนกา เมามาละนั่งจิกสลิโคย จิกด้านนอกคอยกะบ่ว่ายัง จิกไปละนำแขกนำขาจิกไปจิกมาเห็นหูหีจึงปึง เอาอีกบ่ เอาอีกเอามาอีกร้อยหนึ่ง
ว้าย
ว้าวเล่นจื้อดอก
คันเพื่อนให้อีหลีบ่เอา
เอาตัว
ว้าย
มาหาอันนี้ละ ป้าพี่น้องเฮาถือว่ายังหนาแน่นคือเก่าเนาะอ้าย
หนาแน่นน่ะตัว บ่ได้หนาแต่ตารางเด้
เออทั้งเทิงดิ
เทิงๆกันหนาจึงปึ้งคือกัน
หมายถึงคนหลายติ
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งเจ้าสิเป็นตาแน่นก็มู
เออ
แน่นโพดแน่นเลีย
ไข่ได้บิกกี้ช่วงนี้ไข่แน่จักหน่อย
จ้า เป็นเจ้าไหนอ้าย
ช่วงสงกรานต์ว่างันนี่ไอ้คับอกคับใจแห้ง
เอาเป็นนั่นคือครับครับจ้ะ
มันอึดอัดไอ้อยากระบาย
โอ้
ขอฟังสอยใน
เรื่องงานติ
จบเลย
จ้าว่าสั้น ไอ้ เพิ่นขอฟังสอย
เอาไว้มืออื่นจังระบายเฮา
เออมืออื่นจังระบายเขา อันไหนก็
เพิ่นขอฟังสอย
เอา มีหยังแนบมาบอ
ฮะ
มีหยังแนบมาบอ
บ่มี
เอาไว้สักเกินตามคิว
เอาสอยให้เพิ่นซะ
เอาซอยสั่น
สอยยังเนาะ สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ฟังซอย
นกแต่แต่
เออ
บินข้ามปลายคอย
ไปคอย
สี่ผัวจอยนี่ช้ำขี่รถมามีลม
โอ้ย เคือบเลือบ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 
เออ ขันนกแต่แต่บินข้ามปลายอวน
เออ
สี่คนอวนล่ะคือกันกับสี่หมูป่า
เป็นจังไหน
บ่ได้เว้าให้เจ้าเด้อ
<laughs> เว้ย
วิกกี้
ฮะ
เอารถยังมามือแรง
รถมอเตอร์ไซค์
ไอ้ว่าล้อมสิเสียข้างนึง
อีหยังกอดสอยแบบสามซ่า
เออ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยสอยสอยละพี่น้องฟังสอยสอยสอยละพี่น้องฟังสอยนกแต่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 
เออ เออ
อ้วรั่วอ้วรั่ว
เออ เออ
อ้วรั่วเพิ่นกะว่าอ้วรั่ว
เออ
อ้วรั่วเพิ่นกะว่าอ้วรั่วหีถือเข่าขวแล้วมันแขนอันตันหำตัวนี่หีตัวนั่น
เออ
เออ
หำตัวนี่
เออ
หีตัวนั่น
พุ่นแล้วเฮ้ย
หำแลนหนีหีแลนไลหำแลนหนีหีแลนไลหำขึ้นต้นไม้หีให้กากาก
เลยบ่ได้ใส่เกือบ
เอา
เว้ยมันคนละอัน
เอาติ
บิ๊กกี้
จ้า
ให้ไอ้สอยน้ำเนี่ย
เอาจากซอยที่ไอ้เอาซอย
เอา
อืม
ซอยซอย
นกเอียงกองกัน
นกแต่แต่
เออตัวเก่าเดี๋ยวแล้วเฮานกแต่แต่
ว่าเป็นตะเมอยเดี๋ยวนกตัวนี้
บินความไปกระเดา
เออ
ว่าจะไหนบ่เนาะ
เออ
ได้ผัวบ่มีหนวดบ่มีเข้าเฮ็ดหยังกับพ่อสำนันเพิ่นว่า
เอ้ย
ว้ายผู้ใดว่ามีหนวดจะเอานะพี่น้อง
ตี
โอ้ยจะเป็นซอยเขาเจะของ
เอาให้ไอ้ทักษิณสอยน้ำเด่นนั่น
ไอ้ซอยยี่บ่ยันซอยนะเจ้า
เอาสอยไอ้สอย
อย่างน้อบ่น้อ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออฟังเพิ่นซอย
เออ
บักอือเขาเอิ้นฟักทองเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
จ้า
เพราะว่าคนหัวหยองเอลดีสุโพ
โอ้
อ๋อ โอ้ยซอยเขาตะขังแกของเลยแล้ว
ขอเพลงงานแต่งคนจนทีมงานจับแซบเสดิร์ดแบนแซบอีหลี
อ๋อซอแพรซอแพร
อันนี้จ้างขายของน้ำบ่
ว้าย
มามาจ้างกึกถือคักแท้ใหญ่ ตี จ้างร้อยเดียว กล้วยจับเด้อจ้าเด้อกล้วยจับเพิ่นเด้อนี่กล้วยจับแซบเสดิร์ดได้
เออลองได้เจ้า
เจ้าล่องคอยสิเอาเงิน โอ้ให้พันหนึ่ง
โอ
เอารับรางวัล
้
ขอบคุณค่ะจ้าจ้า เบิ่งอ่านกัน ทีมงานกล้วยจับแซบเสดิร์ดพี่น้องเด้ออย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่นเด้อแซบแซบ
จ้า
อยู่ใส่
แซบคักอีหลี
อยู่ใส่อยู่ใส่
จักข่อยก็บ่เคยกิน
ว้าย
สามห่อร้อย ห่อละสามสิบห้าบาท จับแซบเสดิร์ด ใคร ใครทำก็อร่อย เอาเจ้าเบ้าออกว่าใหญ่
ว้าย โอ้ย
เอาบ่ท่านให้บ่ขอเพลงนี่ ผัวไผ่ ขอบคุณค่ะ
เออ
อันสั่งซื้อได้อยุไสละใหญ่ สั่งซื้อได้อยุเพจใด ตัวแทนทั่วประเทศก๋วยจับแซบเสดิร์ดทักไปเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมตัวแทนพันธมิตรทั่วประเทศครับ
เวลากินอย่าอยู่ผู้เดียวเด้อพี่น้อง
เป็นยัง
เอาคือวางสั้น
ไอ้หมูจับไว้นั่นน่ะย่ามกินน่ะ
เป็น
มันเป็นยัง
มันจะเดือด
หยัง
ว้าย
กินไปได้ก็เสดือดเสดือด
กินแล้วจะเดือดโดดจะเดือดดงเอาบ่เป็นเบ้าหลายอย่างห้างดอกอ้ายไป
เออเงาติ
เงา
เอ้ย
บรรยากาศตั้งสี่กอดหมอนคาง
เออ
เอาขอเสียงผู้ใดกอดหมอนคางนะจ้า เจ๊เจ๊ กอดหมอนคางอีต่างว่านอนกอดอายสุขใจหลายที่นอนกอดอายทุกคืนฝันเห็นหน้า ที่มายิ้มให้ละเลือนบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคิดพ่อนาไอ้จ้ายามน้องนี่นอน กอดแต่หมอนสองแขนกอดแทนตัวอายติดอ่อนกลอนยามนอนอยากเอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอายไม่อยากกอดหมอนปจิบเมาว่ะวันนี้
รับรางวัล
ขอบคุณค่ะ สุเจ้ามันได้ใส่ใหญ่ ปานได้น้อไอ้สิขอเร็วไอ้สิแต่ง ข้าเล็กๆนอนตะแคงให้แต่หมอน ขันมากอายเมื่อได้แห่สิแห่วันวอนเสียงสะลอนโอเคโอว่าโอเคนอ อายเอ้ยอาย พอสิ้นโปรดจะข้าวก็หนาวละนออยากกอดอายสุขใจที่น้องได้รอ สุขคืนนอ น้องนี่รอนอนกอดแต่หมอนน้องนี่รอนอนกอดแต่หมอน ไปไปเฮ้ย ปานได้นออายสิขอแล้วอายสิแต่ง ถ้าเล็กๆนอนตะแคงได้แต่หำพรขันมากอายเมื่อได้แม่สิแห่วันบอนเสียงสะลอนโอฮิโอว่าโอเคนอ อายเอ้ยอาย เอาก่อนเอาแล้วนอ สุขใจที่นอ ทุกคืนนอน้องนี่รอ น้องนี่รอไม่อยากกอดหมอนน้องนี่รอไม่อยากกอดหมอน เอาไป เชอะเชอะเชอะ เป็นยังไงผู้ใดว่าอยากกอดหมอนคางอยากกอด กอดผัวเขานะยาย เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่นว่าป่าอีเฮือนี่สีกันกับป่าหมึก
ฟังซอย อ่ะ
คันนี้ได้หีปึกแล้วได้สีค่อยเดียว คันนี้ได้หีเขี้ยวสีกันมุ่นเอเล่ไปเบิดเลยนี่ เชอะเชอะ ฮะ เอามา เอามาตีบเนี่ยซุปได้ไพ่ดัมมี่กูบางเวทนี่เอามา เอามาคืนกำไรเนี่ย ตีบบาทเดียวนี่ได้ไพ่กูบางหลายนึง
รีบนักป่ะนั่น ขึ้นมาลองบิ๊กกี้
นั่น คือมาลอง
ตีบหนักกว่าไอ้ เอาฟอนพี่น้องฟอน
ห่วย ห่วยขึ้นมาลอง
เอากายแล้วบอก
ไกลแล้วเอาหลังสงกรานต์ไป
ก็ ก็บ่เอิ้นกันไหมเนาะ
เอาไปไป
เอาหลักพักหลังสงกรานต์ค่ะ
เออลองเลย
หลังสงกรานต์อ้ายก็ลืมสัญญา
ว่ามันเป็นย้อนเราเที่ยวนี่แหละ
หลังเมษาหัวใจเราเริ่มปวดกาลอนติงพ่อหนูสิงตาสวดเฮ็ดนางเจ็บปวดมุนเอเล่คือฮับ หากมาพังก็เมื่อหลังสงกรานต์ล้มคลุกคลานย้อนผู้ชายใจดำ เห็นเขารวยเลยไปจอยต้องจำย้อนน้องมันต่ำอายเลยเมื่อเทินจอดเราเมาบักตาลต้นเดิมจำไว้ อยู่หน้าแม่ใบกินข้าวป่าข้างคอนเขาต่อยแมงแข็งแง่มดแดงอยู่หัวดอนไอ้เบาเป็นตอนละเป็นโตบ่ลืมนาง เล่นบักมาหลังโป่งน้ำการ ยำกลางวันไล่พ้นน้ำเอวบางเล่นบอลสอดผ่ากับเพียเหงยศข้างหากผู้ไปสั่งพี่ช่วยน้องตักน้ำ ย่าคู่ตีกองเพ่นตามย่าคู่ตีกองเพ่นตามคนงามยืนเบ้าอยู่หงข้าลบของง่ายก็คอยใจลอยยืนเซ่ออยู่นานใจลอยยืนเซ่ออยู่นานหลังสงกรานต์พักพักเอเล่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 มาสั่งเดีเบื่อผู้ชายดังเสียดายความหักทนตกแพ้รถยนต์นางเย็นแสนนิ่มเตะเฮาถิ่มคือเฮ็ดพวกเนาหักพังย้อนเจ้าหลายเมื่อนายแน่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาใส่นี่ใส่สีนี่เมย์ยังก่อนน้ำตาย่อยโปกบอก ไฟคือจีร้องได้
วิกกี้ร้องเตี๋ย เออเอา มือกองหยุดกัน ปั๊บ เออ น้ำตาย่อยปก
ค่อย
ขืนมาแบบด่วน
ค่อยคือจีจำได้ไอ้
เออเพลงสุดท้ายประสันเพิ่นมา
จ้าจ้า
ลองเด้อเอา
เพลงสุดท้ายจิบ่ทาปิดล้านพุติ
เออเอาน้ำตาย่อยปก
จ้า นั่งเคียงมาแต่กองเทศ มาฟังน้ำตาย่อยโปก โอเคค่ะเดี๋ยวจิโปกให้ เอาจักโปก โอ เค ไอ เอ กระทักแท้นอสลอเสเลเทเดน้องถือเทโดนแล้วไป น้องเป็นละผู้สาวหมอลำหาเศร้ากินคำละเต้นกินลำกิน สุดท้ายต้องน้ำตาเร็ดย้อนอายตัดสินไปควงคนใหม่ และยังแชทมา สัญญาสิมอบมาลาย มาเนี้ไอ้น้อยกอดไผ่ของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำของสาวคนใหม่มาเหยียบใจหมอลำ ไปมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ และในชาตินี้ไปหาสีอยู่ใจ ไอ้จังได้ละมาพบมา
อาลีโอ้ย
ยามว่าเบอละคอยเจอกับน้อง มันผิดมองละผิดคิ้วตามสร้างบ่หวังได้อายละขอได้แค่มอง
ก็มาเพลงนี้
ปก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 
โอ้ยเกือบไม่มารอด
มันไปบัวเพอเดชเนี่ยวะ
ไปร่องพิษแสดงว่าทุกเจ้าบอก เลิศ
มันเป็นน้ำเหลาเพี้ยวนั่นละ
รัด
ขอบคุณครับขอบคุณบิ๊กกี้ศรีนานว
ยกอีดี ขอบคุณค่
ล
น้ำตาย่อย
ะ